สวัสดีค่ะ ข่าวกันเนอร์ของเราในรอบนี้นะคะ ก็ประมาณค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ น่าจะเป็นในส่วนของอาร์เซนอลที่มีการเตะนะ วันนี้ก็เลยขอหยิบยกนะคะ เกี่ยวกับอาร์เซนอลนะคะ มาพูดถึงทั้งประวัติ รวมถึงผู้จัดการทีมของอาร์เซนอลที่เป็นตำนานของทางอาร์เซนอลนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เริ่มต้นนะคะในส่วนของสโมสรฟุตบอลอาร์เซนอลนะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Arsenal Football Club นะ เป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพนะคะ เล่นอยู่ในส่วนของพรีเมียร์ลีก ก็ถือว่าเป็นลีกสูงสุดของฟุตบอลอังกฤษ อันนี้ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วเนาะ โดยที่เขาอยู่ในเขตของอิสลิงตันนะคะ ในกรุงลอนดอนค่ะ เป็นสโมสรที่เก่าแก่แล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆนะคะ เป็นอันดับสาม อันดับสามของอังกฤษเลย เขาเนี่ยชนะลีกสูงสุดนะคะ ประมาณ สิบสาม สมัย เอฟ เอ คัพ สิบสี่ สมัยนะคะ นี่เป็นสถิตินะ ลีกคัพ สอง สมัย เอฟ เอ Community เอฟ เอ Community สิบหก สมัยนะคะ ยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพนะคะ หนึ่ง สมัย และ อินเตอร์ซิตี้แฟร์คัพ หนึ่ง สมัย อาร์เซนอลนะคะ ยังเป็นสโมสรที่เล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษติดต่อกันอย่างยาวนาน มีสนามเหย้าคือ Emirates Stadium อันนี้ก็เป็นคร่าวๆนะ มาพูดถึงนะคะ อดีตผู้จัดการทีมอาร์เซนอลในช่วงฤดูกาลประมาณปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถึง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ เขาเข้ามารับตำแหน่งเมื่อประมาณวันที่ หนึ่ง ตุลา หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด รู้ไหมว่ากุนซือที่เป็นตำนานคนนี้คือใคร สำหรับแฟนฟุตบอลนะคะ อาจจะคุ้นชื่อกับกุนซือคนนี้นะคะ เขาชื่อว่าอาร์แซน เวนเกอร์ค่ะ คือต้องบอกว่าเขาเป็นกุนซือที่เป็นต่างชาติคนแรกนะคะ ที่พาทีมเนี่ยประสบความสำเร็จ พร้อมทั้งได้รับตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมในฤดูกาลนะคะ เขาเนี่ยนำพานักเตะต่างชาติในทีมเนี่ยให้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยความโชว์ศักยภาพในการเตะทำฟอร์มได้ได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอมมานูเอล เปอร์ตี้ ปาทริก วิเอรา นะคะ เข้ารับตำแหน่งแทนที่สจวต ฮิลสตัน ที่ทำผลงานการคุมทีมเนี่ยแย่ตลอดฤดูกาลแรกนะคะ ก็คือเอาง่ายๆคืออาร์แซน เวนเกอร์เนี่ย เขาเข้ามาแทนที่สจวต ฮิลสตัน ที่ดูแลทีมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็คือโดยที่บอร์ดบริหารในสมัยนั้นเนี่ยเขาทำการเปลี่ยน ตัวกุนซือนั่นเอง ยุคสมัยของอาร์เซน เวนเกอร์นะคะ ต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้าง นานนะคะ ยาวนานเอามากๆ เขาเป็นหนึ่งผู้จัดการทีมที่ ทำได้สมภาคภูมินะคะ ทำให้สโมสรเนี่ยแบบดีมากในยุคนั้นนะคะ โดยที่อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ย เขาพาทัพปืนใหญ่นะคะ อาร์เซนอลเนี่ยไปแบบไม่หยุดยั้งนะคะ แบบไปได้ไกลเอามากๆ คือต้องบอกว่าช่วง สี่ ปีหลังจากที่เวนเกอร์เขา เข้ามานะคะ เขาพาทีมเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์โดยการคว้า ดับเบิลแชมป์อีกครั้งในฤดูกาลปี สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง และแถมคว้าแชมป์ลีกสมัยที่ สิบสอง มาครองได้นะคะ ก่อนจบฤดูกาล เขาก็เลยค่อนข้างจะเป็นตำนานของอาร์เซนอลนะคะ นอกจากนี้เนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยเขายังมีนักเตะคนสำคัญด้วยนะ โดยนักเตะที่เป็นระดับตำนานของเขานะคะ ก็แจ้งเกิดในยุคของ อาร์เซน เวนเกอร์เนี่ย ก็จะเป็นเทอร์รี่ อองรีนะคะ ที่เข้ามาร่วมทีมแล้วก็สร้าง ตำนานโดยการคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมนะคะ จาก พี เอฟ เอ และสมาคมผู้สื่อข่าวนะคะ ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ โดยการยิงประตูไป หนึ่งร้อย ลูกในฤดูกาลปี สองพันสาม ถึง สองพันสี่ นั่นเอง นี่ก็คือตำนานของอาร์เซนอล กุนซือที่เป็นตำนานและนักเตะที่เป็นตำนานนะคะ รวมอยู่ในทีมอาร์เซนอลเป็นที่เรียบร้อย เชื่อว่าเหล่าแฟนคลับอันนี้นะคะ ก็อาจจะรู้กันอยู่แล้วเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเอามาพูดคุยเล่าเรื่องนะคะ ให้กับเหล่า ที่ อยากรู้นะคะ แล้วก็อยากเข้ามาเป็นหนึ่งในดวงใจของอาร์เซนอล เชื่อค่ะว่าทุกๆคนนะคะ ใครยิ่งรู้จักก็อยากเข้ามาพูด อยากเข้ามาในเป็น เป็นฐานแฟนคลับนะคะ มาเชียร์มาลุ้นนะคะ ในส่วนอาร์เซนอลก็ มีนะ ในส่วนของพรีเมียร์ลีกก็จะมีการเตะอยู่นะคะ น่าจะเป็นในส่วนของ เอ่อ อาร์เซนอลปะทะเอเวอร์ตัน ช่วงเวลาตีสองสี่สิบห้า อืม ก็เตรียมส่งแรงใจแรงเชียร์กันได้นะคะ สำหรับ อืม อันนี้น่าจะเป็น ค่ำคืนนี้แหละ อืม ถูกต้อง จะไม่ผิดหรอก เอาละค่ะ รอบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ